สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิว ASUS vivobook รุ่นใหม่ล่าสุด อ้าว เห็นดีไซน์แบบนี้สงสัยครับ นี่มันแท็บเล็ตชัดๆ เป็นโน้ตบุ๊กตรงไหนนะครับ ผมไม่ได้หยิบมาผิดรุ่นแน่นอนครับ ถูกต้องแล้วนี่คือ ASUS vivobook ที สามพันสาม สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมพัชจาก droidsans นะครับ วันนี้เราอยู่กับ ASUS vivobook Slate ที สามพันสาม นะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นโน้ตบุ๊กในสไตล์ของ detachable นะครับ ก็คือลักษณะดีไซน์ของเจ้า vivobook Slate เนี่ยมันจะมาคล้ายกับตัวพวกตระกูล Microsoft Surface ก็คือจะมีตั้งแต่ตัวของ cover keyboard นะครับ ที่สามารถจะแกะถอดออกจากตัวเครื่องได้แบบนี้นะครับ แม่เหล็กนี่คือเหนียวแน่นหนึบเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวของ stand cover นะครับ ที่สามารถจะปรับองศาในการตั้งใช้งานครับกลางนอนได้ลงไปถึงขนาดนี้เลย บางคนสงสัยว่าถ้ามันเอนนอนขนาดนี้เนี่ยมันจะไปพิมพ์งานแบบไหนนะครับ ต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ต้องทำงานในเรื่องของการจดนะครับ หรือว่าการโน้ตข้อความต่างๆ รวมถึงการใช้เป็นพวก stylus pad นะครับในการ drawing หรือว่าการวาดภาพด้วย ส่วนการใช้งานนะครับในการพิมพ์งานเอกสารทั่วไปนะครับ เล่นเว็บไซต์ท่องอินเทอร์เน็ต หรือว่าทำงานอย่างอื่นนะครับ ก็ต่อกับตัวของชุดคีย์บอร์ดครับ แล้วก็ปรับ ได้องศาการทำงานปกติแล้ว หลายคนอาจจะเห็นตะกี้นี้นะครับว่าเอ๊ะตัวหน้าจอมันดูสว่างดูสีสดมากๆ นั่นเพราะว่าตัวของ vivobook Slate นะครับตัวนี้เนี่ยใช้เป็นหน้าจอ OLED ครับผม เรื่องของการแสดงสีสันนะครับ ดีกว่าหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แบบเห็นได้ชัดนะครับ แถมยังมาพร้อมกับความสว่างสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ นิตครับ โดยมาตรฐานครับเรื่องของขอบเขตสีก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี ทรี ส่วนตัวหน้าจอนะครับก็รองรับการใช้งานร่วมกับ ASUS Pen สองจุดศูนย์ นะครับผมที่เป็น stylus นะครับ และก็ยังรองรับแรงกดถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับ และยังสามารถเปลี่ยนหัวปากกาถึง สี่ แบบครับ มีทั้ง สอง เอช มี H มี เอช บี แล้วก็ B โดยเราสามารถจะเหน็บตัวปากกาไว้ที่ด้านข้างของเครื่องได้นะครับ ก็เหน็บแบบนี้นะครับ ไว้กับตัวเครื่องเลย เพราะว่ามันจะมีตัวคล้องปากกาที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ล็อกเอาไว้อยู่ เหมือนกับตัวของ stand cover นะครับ ที่เป็นแม่เหล็กเกาะกับฝาหลังเหมือนกัน ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตัวของ ASUS นะครับ vivobook Slate ที สามพันสาม เนี่ยมันจะมีกล้องทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ เพราะทาง vivobook เขาก็ตั้งใจจะออกแบบตัวของ Slate ที สามพันสาม เนี่ยให้สามารถใช้งานได้ทั้งลักษณะที่เป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปนะครับ ด้วยความที่ตอนนี้นะครับเรามีการใช้กล้องถ่ายรูปกันมากขึ้น ในส่วนตัวแท็บเล็ตเองก็จะสะดวกกว่า ถ้าเกิดว่ามีกล้องหลังให้ใช้งานในการถ่ายพวกชิ้นงานต่างๆ เอกสารที่เอามาใช้งานหรือแก้งานต่อ บนตัวของ vivobook Slate ได้นะครับ ทาง ASUS ก็เลยให้กล้องหลังมาที่ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับ Auto Focus ส่วนตัวกล้องหน้าก็มีความละเอียดถึง ห้า ล้านพิกเซลครับ คือถ้าเกิดเทียบกับพวกโน้ตบุ๊กในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ส่วนมากกล้องหน้าความละเอียดเท่าไหร่กัน Full เอช ดี เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Webcam บางรุ่นนะครับ บางตัวเนี่ยแพงๆ อาจจะมาแค่กล้อง เอช ดี Webcam เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นครับ แต่ว่าตัว vivobook Slate เนี่ยกล้องหน้า ห้า ล้านครับ กล้องหลัง สิบสาม ล้าน เพราะฉะนั้นครับเวลาที่เอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือว่าประชุมออนไลน์นะครับ ก็จะได้ภาพที่คมชัดกว่าแน่นอน ส่วนของตัวแป้นพิมพ์นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าระยะของ Travel Key กำลังดีนะครับ หนึ่งจุดสี่ พิมพ์สนุกใช้ได้ความสูงของตัวคีย์บอร์ดก็โอเคนะครับ แต่นี้จะไม่มีตัวของไฟ backlit นะครับมาช่วยส่องแสงสว่างเวลาเราใช้งานในที่แสงน้อย มีปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานนะครับ ด้านบนก็มีตั้งแต่ปุ่มปรับเสียง ความสว่างหน้าจอ แล้วก็ตัว trackpad นะครับ เรียกว่าฟังก์ชัน แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยเรียกว่ามาครบนะครับ แล้วก็เป็น layout แบบเดียวกับลักษณะของพวกโน้ตบุ๊กทั่วไปด้วย โดยตัวเครื่องนะครับก็มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด นะครับ เรียกว่าแกะกล่องมาไม่ต้องอัปเดตครับ ได้ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับ เป็น Single Language แล้วก็ยังพร้อมใช้งานด้วยชุดของ Microsoft Office Home and Student นะครับ มันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ไปใช้งานกันได้เลยครับ ฟรีๆ เรียกว่าซื้อไปปุ๊บนะครับ แกะกล่องพร้อมใช้งาน โดยตัวของ Office เนี่ยเราก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวของ ASUS Pen นะครับ ในการจดการเขียนหรือว่าการวาดนะครับ ซึ่งตัว ASUS Pen สองจุดศูนย์ นะครับ ยังมีปุ่มนะครับถึง สาม ปุ่มในการเปิดใช้ฟังก์ชันนะครับ อย่างเช่นปุ่มด้านบนเนี่ยก็สามารถจะเลือกเป็นฟีเจอร์ในการ Capture หรือว่าจับภาพหน้าจอ เสร็จแล้วก็ทำการ Remark จดเขียนไฮไลท์นะครับด้วยปากกาได้เลย แล้วก็ยังมีปุ่มที่บริเวณนิ้วชี้นะครับที่เราสามารถจะกดให้เปลี่ยนเป็นยางลบ หรือใส่ฟังก์ชันอื่นเข้าไปก็ได้ ส่วนตัวปากกาครับก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ และนี่ก็ไม่ต้องไปหาแบตมาเปลี่ยนเพราะว่าสามารถจะเสียบชาร์จนะครับผ่านพอร์ต Type C ได้ แค่ทำการดึงนะครับ ตัวของปลายปากกาออกแบบนี้ ก็จะมีพอร์ต Type C ให้เสียบชาร์จแบตเตอรี่แล้ว ถ้าจากเรื่องเรียนแล้วก็ทำงานครับ เวลาพักผ่อนก็อยากจะดูหนังฟังเพลงนะครับ ตัวของ vivobook Slate ที สามพันสาม เนี่ยมาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัวนะครับ เป็น Quad Speaker เลย รองรับนะครับทั้งเรื่องของ Dolby Atmos แล้วก็ Dolby Vision ในการแสดงผลด้วยนะครับ จากที่ลองในช่วงแรกนะครับ เสียงลำโพงโอเคนะครับ ได้เรื่องของมิติ ความดัง แต่ว่าโทนเสียงเนี่ยมันจะมาในโซนของเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับที่จะชัดมากๆ ส่วนเสียงย่านความถี่ต่ำหรือว่าเสียงเบสเนี่ยแอบบางไปนิดนึงนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยเวลาเราฟังเพลงที่มีบีทหนักๆ หรือว่าดูหนังแล้วมีเอฟเฟกต์พวกนี้นะครับที่เป็นเสียงต่ำเนี่ยมันเลยแอบจะดูแห้งไปนิดๆครับส่วนสเปคแบบละเอียดนะครับรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ สิ สามจุดสาม นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น Panel OLED อัตรา Contrast Ratio นี่สูงถึง หนึ่ง ล้านต่อหนึ่ง แล้วก็มี Response Time ที่ ศูนย์จุดสอง millisec นะครับ โดยตัวหน้าจอ OLED ของ vivobook Slate นะครับ อันนี้ก็รองรับการตัดแสงสีฟ้าครับสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีการการันตีคุณภาพครับจาก TÜV Rheinland Certified มาเรียบร้อย เรียกว่าในระหว่างใช้งานก็ช่วยลดอาการเมื่อยล้า แล้วก็อันตรายที่อาจจะเกิดจากตัว blue light หรือว่าแสงสีฟ้าได้ครับ ส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Pentium Silver เอ็น หกพัน นะครับ สี่ Core สี่ Thread หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าแล้วมันทำงานไหวไหมบน Windows สิบเอ็ด ช่วงแรกที่ได้เครื่องมาลองนะครับผมก็ทดลองใช้งานในโหมด Balance ก่อนนะครับ ก็เห็นว่าในบางครั้งที่มีการเปิดโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ใช้เวลาในการโหลดพอสมควรครับ หรือบางทีการสลับไปมาระหว่างโปรแกรมเนี่ยก็มีอาการ delay อยู่นิดหน่อยนะครับ เลยลองเปลี่ยนจาก Balance เป็น Performance Mode ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าทุกอย่างดูดีขึ้น แต่ก็จะกระทบกับการใช้งานตัวของแบตเตอรี่ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็เคลมว่าเน้นเรื่องของอายุแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้ยาวนานครับ จะอยู่ได้ประมาณ เก้า ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดเราเปิด Performance Mode ตลอดเนี่ยไม่ถึงแน่นอนนะครับ ยังดีที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เพิ่งอัปเดตกับ patch ของ Windows สิบเอ็ด ไปเลยนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้นะครับที่โหมด Balance เนี่ยการสลับแอปพลิเคชันเปลี่ยนโปรแกรมไปมา ก็ดูลื่นขึ้นนะครับผมเรียกว่าไม่ต้องเปิด Performance Mode เหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าพวก task ใหญ่ๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีการใช้งานพวกแอปพลิเคชันที่ต้องการพลังประมวลผลเยอะๆ ในการใช้งานพวก Photoshop ทั่วๆไปนะครับ ยังพอทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเปิดไฟล์หลาย layer นะครับ หรือว่าแม้แต่งานตัดต่อนะครับ พวก Premiere เนี่ยก็สามารถทำงานแบบเล็กๆได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดมาเป็นโปรเจกต์ความละเอียดสูงมากๆ แล้วก็หลายๆ layer อันนี้ก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับตัวของ Pentium เอ็น หกพัน เพราะว่าตัวของ จี พี ยู เองนะครับก็มาเป็นแบบ Intel ยู เอช ดี Graphics เท่านั้น ส่วนของตัวเครื่องที่เรามาทดสอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปคที่มาพร้อมกับ RAM แปด กิกะไบต์ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็ตัวของ เอส เอส ดี เนี่ยมีหน่วยความจำอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เป็น เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี ครับ ส่วนในการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้ก็รองรับ Wi-Fi หก นะครับ พร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดสอง ข้อดีของเจ้า ASUS vivobook Slate นะครับ ที สามพันสาม เนี่ย อย่างที่บอกมันเป็นโน้ตบุ๊กในลักษณะของ detachable ก็คือสามารถถอดชิ้นส่วนต่างๆได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะพกพาง่ายๆเบาๆนะครับ เราถอดคีย์บอร์ด ถอดตัวปากกา แล้วก็ถอดนะครับตัวของ stand cover ออก น้ำหนักของตัวเครื่องครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ เราสามารถจะพกพาแค่ สอง อย่างนี้ก็ได้เผื่อใครต้องการใช้งานเป็นแท็บเล็ตนะครับ ก็แตะหน้าจอไปหรือไม่ก็ใช้ตัวปากกา stylus นะครับ นะครับ สามารถเอาไปใช้งานครับในการจดพวกเอกสารวันนง OneNote ว่าตัวของ vivobook Slate เนี่ยก็สามารถจะหมุนได้รอบทิศทางครับแบบนี้ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็เป็นบอดี้โลหะครับอลูมิเนียม เน้นความเรียบหรูสวยงามครับ แต่ก็มาพร้อมกับลวดลายที่ออกมาลักษณะของแนวพวกกราฟฟิตี้นะครับผมมีไงมีการตัดเล่นโทนสีนะครับสีเทา สีเขียวสะท้อนแสงนะครับ ด้านบนก็มีปุ่ม power นะครับผมแล้วก็ที่ด้านข้างก็มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ลักษณะที่ว่าเราสามารถจะพกพาใช้งานเป็นแท็บเล็ตได้นั่นแหละ ก็จะได้ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเปิดปิด แล้วก็ปรับเสียงเวลาดูภาพยนตร์หรือว่าใช้งานนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต Type C อยู่ สอง พอร์ตด้วยกัน แล้วก็ตัวอ่าน Micro เอส ดี card ครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็ ห้าสิบ วัตต์อาวครับอย่างที่บอกไปว่าในการใช้งานโดยเฉลี่ยเนี่ยทาง ASUS เขาวัดมาประมาณ เก้า ชั่วโมง จากที่ลองใช้งานมาครับก็ต้องบอกว่าอาจจะมีบางอย่างที่แบบแอบติดขัดใจอยู่นิดหน่อยก็คือเรื่องของตัวแป้นคีย์บอร์ด ปกติทาง ASUS เนี่ยเขาจะชอบมีเรื่องของการยกหรือว่า elevate ตัวคีย์บอร์ดให้มันเหมาะกับการพิมพ์นะครับในสไตล์ ergonomic ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ ดันไม่ได้ยกมาเนี่ยดีนะครับหนึ่งอย่างแล้วแล้วก็มีตัวของ backlit ที่ขาดหายไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวลำโพงนี่แหละ Quad Speaker กับ Smart Amp แต่เสียงเบสมันแอบบางบางไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานโดยรวมแอปพลิเคชัน การทำงานทั่วไปครับ เปิดหน้าเว็บไซต์ใช้งานเอกสารต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าลงตัวนะครับ หลังจากอัปเดต patch เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ สามารถจะเปิด Balance Mode ทำงานเปิดสลับไปมาระหว่างพวกชุด Office แล้วก็ตัวของ Microsoft Edge Browser นะครับ ในการเปิดไฟล์ต่างๆ เปิดดูพวกสตรีมมิ่งอันนี้โอเคเลยทีเดียว ที่สำคัญก็คือมันเป็น detachable นี่แหละนะครับ สามารถจะพกแบบครบชุดแบบนี้ก็ได้นะครับ น้ำหนักโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม และยิ่งถ้าเกิดเราแยกพกเฉพาะตัวของ slate กับตัวปากกานะครับ ก็จะน้ำหนักไม่ถึงกิโลเลยครับ ส่วนเรื่องการรับประกันนะครับในรุ่นนี้รองรับเป็นแบบ Worldwide Warranty นะครับผม สามารถเคลมได้ถ้าเกิดเจอปัญหานะครับในช่วงเวลา สอง ปีแรก ครอบคลุม ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงปีแรกเนี่ยมี Perfect Warranty ให้ก็คือรับประกันความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ กับตัวเครื่องด้วยครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับเจ้า vivobook ก็สามารถจะคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามได้นะครับผม แล้วก็ยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง droidsans ด้วยนะครับ ไว้กลับมาเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ